ไม่หวานนั้นวันมามาก ฝนจะตกฟ้าจะร้อง
ฝนตกแรงแต่ว่าโอเคนะน้องโอเคไม่ช้ำ
อืม จ้า
วันนี้จะแกงเปรอะมามา ไปเก็บพริกลูก
จ้า
สวยงาม เนี่ย เก็บที่กระเรียงค่ะ พูดถึงหน้าลองเด็ดไปตามต้มตำบ้างเหมือนกันเนาะ มันก็น่าจะกรอบดีนะ
จ้า อืม
เนี่ยดูดูดิ โอ้ยดูดิ ดูเม็ดพริกสิ ไม่ได้โม้นะทุกคนเนี่ยดูค่ะ
ดกมากเลยนะ ไม่รู้จะเอาอันไหนก่อน
อืมเอาอันเหลืองๆก่อนเถอะข้างในเนี่ยเห็น เนี่ย ดูดิ เม็ดแบบเอฟไหมนั่นน่ะ อย่างหวานเลยเด็กทุกคนจ๋า เผ็ดแต่หวานน่ะมันมีความหวานความ กรอบ อืม อืม หนูเอ้ยจะ สวยๆงามๆเลยค่ะทุกคน สดๆจากต้น
ต้องล้างมือคุณแม่
นี่เหรอ
อืม
นี่ อืม
อืม ไม่รู้จะเก็บตรงไหนก่อนมันเยอะแยะไปหมด
บางทีมันหลบตาแล้วอู้ดูอเม็ดนี้
ใช่
นี่
อืมนี่ไง
<laughs> แอบสุกแอบสุก อืม อืม โอ้ยมันเยอะมาก โอ้เราไปแอบเอาอันหลบหลบมุมก่อน
<laughs>
มันชอบหลบมุม
โอ้ยแดงๆก็มีค่ะพริก จินดาพริกกะเหรี่ยงมีหมดทั้งพริกขี้หนู ได้กินเนาะคุณแม่เนาะ
ปลูกทิ้งไว้ค่ะเนี่ยชาว ชาวบ้านเพื่อนบ้านเขาก็มาเก็บมา อะไรนะ นี่เขาเข้ามาเก็บจนนี่
ยิ่งเก็บยิ่งขึ้น
ดูเม็ดอะ งามงาม
ใหญ่มาก
ตาเอ อ้าวควม
ยังยังยัง ตำก็ด้อรอคุณแม่อยู่นะ อืม
อืม
อืมแม่นยำ
นี่ยังไง
อืม โอ
อืมเอ้ อแน่ไหม
แน่มาก
เป็นคนปัตตกาแชร์บอลมาก่อน
อืม
อ่ะมัดมัดโอ้ย ข้างล่างนี่ลูกเอ้ย เอาซะเถอะ นี่เถอะ อืม เอาต้นนี้หน่อยเม็ดใหญ่เนี่ย โอ้ยเอาข้างล่างก่อนดีกว่าลูก ดูจ้ะเนี่ยดูที่ โอ้ย
คำละเม็ดละเม็ดเลย
อืมก้มก้มก้มว้ายดูว่า ยังอร่อยนะกินก็ก๋วยเตี๋ยวจิ้มกะปิ อืม อันนี้
อืม
อวบเนี่ย อันนี้
รู้แห่งจะเก็บไม่รู้เลย
โอ้ย มันสวยไปหมดเลย พอไหมกินหมดนี่ก็
เอาหนูเอาสีแดง ปนไหมพริกจินดาปน
กินหมดนี่ก็ ไฟออกตูดแล้วมึงไง เอาเฉพาะสีแดงนะลูกนะ
อืม จ้ะ
ใส่จะได้มีสีสัน
อะไรสวยงาม มีหมดทุกอย่าง
อืม
พริกที่เอ้ย สวยงามมาพูดอ่ะพี่น้องจ้าปลูกทิ้งๆไว้ก็ได้กินแล้วแม่เนาะ
อืม แต่อันนี้คือพริกไอ ทำไมมันใหญ่แล้วก็มันไม่เห็นมีอะไร
อันนี้น่าจะพริกล็อกแล้วล่ะ
พริกลอกกันน่าดูเลยมันนี่
โอ้พริกอันนี้นี่ไงคุณแม่เนี่ย
พริกอะไรล่ะ เม็ดมันเล็กๆแต่มันออกแต่ดอกแล้วก็ใหญ่แต่ต้นว่ะอันเนี้ย แปลกๆเลย
เอ๊ะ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 เตเตรันเตเต
ไปพอละ
จ้ะ
แค่นี้ก็
อืม
มันคือความสุขของฉัน เตะเสยปากเลย โอเค